ในเรื่องของความสามารถพิเศษ บางคนชอบเขียนไปว่าร้องเพลงเอ่อ acting ความสามารถพิเศษในที่นี้เป็นความสามารถพิเศษที่คนอื่นทำไม่ได้ หรือว่าจะเป็นความสามารถที่ดูเฉพาะหรือเปล่า มี หนึ่งร้อย คนพี่ให้ไปเลยความสามารถพิเศษด้านการร้องเพลงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนให้ชัดไปเลย อ่ะ ร้องเพลงก็ร้องเพลงแนวไหน คนนี้ถนัดร้องเพลงป๊อป ร็อก อ่า ร้องเพลงสากล แต่ทางที่ดีควรหาความสามารถพิเศษด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่น ด้านภาษา เอ่อ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ พูดภาษาเกาหลีได้ เพราะว่าการเต้นเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายแนวเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเต้นแจ๊ส เต้นฮิปฮอป เต้นเชียร์ลีดเดอร์ ตอนครูไป cast งาน ครูก็จะบอกว่าครูเต้น B-boy กับ ฮิปฮอปได้ ลำกระบองนันชาคุได้ โอ้โห เพื่อนๆคงงงแหละ อะไรวะ ลำ ลำกระบองนันชาคุ เนี่ยคือความสามารถพิเศษของจริงเพื่อนๆ ด้านการกีฬาเนี่ยก็ยังเป็นความสามารถพิเศษอยู่ หรือบางทีอ่ะ ใครไปเป็น free running พวกที่ชอบกระโดดปีนป่ายตามนู่นนี่นั่นตามกำแพง หรือว่าคนที่ชอบฝึกตีลังกาอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็สามารถเป็น เอ่อ ความสามารถพิเศษได้เช่นกัน